อ้าวเฮ็ดหยังเนาะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้ครับผมอานิน channel ครับจะมีเมนูครับนี่คือคือไก่ครับอานินซื้อมาจากตลาดนะครับผมตลาดนัดเจ้าสัว
แพงกว่าเนี่ย
อันตัวละร้อยหกสิบบาทนะครับผม
อ๋อก็ถือว่าราคามาตรฐานเนาะ
ครับผม แม่นครับผมพอต้มครับ
บ่หลายบ่หลาย
แล้วก็ที่มีเมนูเสริมก็คือนี่ครับผมตำบักฮุงครับผมเผ็ดๆครับใส่ปูดองครับน้องออมแอมครับผม
มะฮุ
ปูดองนาครับนี่จะนี่เป็นสเต็กเกอร์ของเรานะครับผม
เออ อ๋อเฮ็ดเองเลยบ่
ครับผมเราเฮ็ดเองครับเรามีฟาร์มปูครับ
แม่น
ครับ
ฮุงก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะ
บักฮุงกับพันธุ์ใหญ่ครับผม
เหลือต้นมันเลยเนาะ
เดี๋ยวต้นมันครับผม อันนี้จะเอาแบบสูตรแบบ สุดยอดไปเลยครับผมแต่ว่าที่ต้มแบบบ้านๆครับผม
เออ
เอาบน
จั่งใดเอาบ้านมาต้มบ่หรือจั่งใด
เอาโมเมนต์ครับยื้อ โมเมนต์ครับผมมันแบบ
หรือจั่งใด
ต้มแบบ แบบไทยบ้านนะครับผมแบบมีอย่างกระไซ นะครับผม
เออ
ครับ แบบโบราณแบบ
เออ
หยิบๆใส่ๆครับผมเวลากินกับผักอย่างไรบ้างครับนี่อันนี้ก็ได้ผักบุ้งนาครับครับตอนนี้อันนี้กำลังที่สับบักฮุงครับ
มีหยัง
สับแล้วก็ซอยครับเพื่อจะทำเป็นส้มตำนะครับผม
เอาภาคกลางเขาเรียกมะละกอใช่ไหม
แม่นครับเขาเรียกกันมะละกอครับ
ภาษาเลยเรียกว่า
ภาษาภาษาเลยเรียกว่าบักฮุงครับผม
อ๋อ
ครับผม
ถ้ามะละกอสุก
ตำ มะละกอสุกเขาก็เอิ้น บักฮุงสุกนะครับผม
อ๋อ
อืม
บ่เอิ้นว่าหุงเหิมบ่
บักฮุงเฮิมนี่มันจะเป็นแบบกึ่งที่สุกแด้บ่สุกแด้มันจะเป็นแบบนั่นนะครับผมมันเป็ดเขาเอิ้นบักฮุงมันเป็ดครับผมภาษาเลย
เออ แต่ว่าเคยกิน
ขั้นตอนนี้คืออันนี้จะสับไก่ครับผมอันนี้สิปัดขาตัวมันออกครับผม
เอ๊ะอันนี้มันบ่แม่นไก่บ้านมึงเนาะ
อันนี้มันไปซื้อคนขายว่าไก่บ้านนะสันว่าเขียนไว้ครับผมแต่เราก็บ่เห็นน้ำเนาะ
อืม
หรือว่ามันเป็นไก่สามสายเลียดนะครับผม
อืม
นะครับนะครับผมอันนี้ก็บ่รู้น้ำเขา แต่ก็ต้มได้ครับ
ไปอยากได้ไก่ป่านะบ่ต้องไปซื้อยากเลย
ไปไปเอาไหนครับผม
ไล่ไก่บ้านเข้าไปในป่านะ
จื้อ โอ้โห
แล้วก็ไปยิงเอาเลย
ไปยิงกันเร็ว
กลับมาฮอดต้มเสร็จผู้ใหญ่บ้านประกาศผู้ใดลักไก่กู
มันก็ โอ้ โอ้โหเรียบร้อยครับผมตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับอันนี้จะใส่เกลือลงไปครับนี่ครับเกลือเกลือสินเทาบ้านเฮา น้ำเดือดเราก็ใส่ไก่ครับผม นี่ครับ ใส่ไก่ลงไปบัมนะครับผม นี่ครับเนื้อไก่เฮาเดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วค่อยมาปรุงนะครับเพื่อนๆ ครับผมตอนนี้อันนี้ก็ใส่บักพริกลงไปครับอันนี้ทุบบักพริก ครับบ่ได้ตำเครื่อง ครับ หลังจากนั้นอันนี้ก็ใส่นี่ครับมีรสดีครับผม ผงนัวผงปรุงรสมันผงนัวครับใส่ลงไปประมาณนี้เนาะ ครับขั้นตอนต่อไปจะใส่ครับผงนัวครับผม ใส่น้อยแซ่บน้อยครับใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะเราก็ใส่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 ไปประมาณนี้นะครับ ทำแถมจากน้อย ครับ น้ำปลาครับผมอันนี้ก็จะใส่ประมาณสัก กาวครับเราก็เอามาตวงซอสประมาณนี้ จืดหนึ่งจืด จืดสองจืดจาก สามจืดนิดๆนะครับผม นะครับผม ต่อไปก็น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าอย่างดีครับ ปลาร้าต้มสุกเนาะมันก็มีขาย ใส่ไปประมาณนะครับเอากินครับผมหนึ่งซ้อนก็พอนะครับผม ครับใส่ผักครับ มีนี่ครับมีผักหอมผักซีแล้วก็ นี่ครับมะเขือครับผม มะเขือเทศนะครับผมแล้วก็ หัวหอมครับซอสลงไป อันนี้จะใส่มะเขือเทศลงไปครับ นี่ครับบัม กับหัวหอมเนาะ ส่วนผักนี้ใส่ตอนท้ายครับผมใส่ไปนิดหน่อยครับเอาเพิ่มความหอมไปนิดหน่อย นะครับผมแล้วที่ใส่ แบบ ให้มันเดือดปุดๆแล้วค่อยใส่ไหมครับ
อันนี้เฮ็ดตำบักหุ่งบ่ครับ
ครับต่อไปนี้จะทำตำกันตำมะฮุงครับอันนี้ก็ตำมะพริก ให้มันเล็กๆจากหน่อยครับบุบๆเล็กๆเนาะ
ได้แล้วบ่กระเทียมนะ
ได้แล้วครับผมก็ใส่กระเทียมใส่พริกมันจะใส่
เออ
มะเขือมะเขือครับ
เออ
ภาษาบ้านอันนี้ภาษาเมืองเอิ้นมะเขือเนาะ ภาษาภาษากรุงเทพก็ภาษากลางก็
เขือเทศน้อยบ่
มะเขือเทศสีดานะครับผม
อืม
อันนี้ก็จะใส่อันนี้ก็จะสัวๆไปจากหน่อยครับผม อันนี้ครับ ครับอันนี้นะครับได้ปูดองมาครับผม นี่ครับเป็นปูดองของน้องออมแอมนะครับผมอันนี้จะเอาใส่จากตัวสองตัวเนาะเป็นปูนาครับผมนี่ครับ
อืม
ใส่โอ้โหนะครับผม ว้าว อันนี้ที่บีครับ นี่ครับอันนี้ช่วยไปประดับครับใส่ลงไปครับผม มานี้เอาใส่จากสองตัวครับผม สองตัวก็พอครับนี่ครับ บีบลงไปครับ ครับ หน้ามันก็ใส่ตำส้มได้ครับเพื่อนๆส้มตำเนาะ
เออ
อันนี้ก็
ได้เบิดได้เบิด
ครับบ้านนั้นบ้านนั้นเอิญตำส้มนะครับผม นี่นะครับผม ครับผม ย่างดีครับ หนึ่งช้อน ประมาณสักสองช้อนนะครับผมสองช้อนครับ
พอกันเนาะเดี๋ยว
มันสิเค็มเนาะ
ให้มันยังปรุงได้ทีหลังได้
<laughs> น้ำปลาจากนะครับ ให้ได้กิน นะครับผม ครับครับต่อไปนี่ก็ใส่นี่ครับมะนาวครับ อุ้ยครับมะนาว
บ่ทันตายบ่
ยังบ่ทันตายครับโดดป่องแปงป่องแปงครับ ครับ
บ่ค้อนทุบหัวพวกนาวมัน
โอ้ โหยื้อครับผม ใส่เบิดหน่อยเบิดหน่อยครับเบิดเปียกก่อนเลยมันจะได้หอมเนาะ ครับผม
มันยี่คมบ่นะบ่คมบ่
หมูขมครับมันจะออกหอมเปียกครับผม ผงนัวครับ
อืม
ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลายครับอันนี้ก็ใส่หลายๆครับเขาจะได้แซ่บหลายเนาะ ประมาณนี้ครับผม
ผมบ่ผมบ่กินได้วะนะ
โอ้ผมบ่กินหมดเนาะเอากินหมดเนาะใส่ลงไปครับ ครับหนึ่งช้อนพอครับผมครับว้ามไปครับผม ครับ นี่ก็
บ่ทัพพีบ่
ซัวครับ
ทัพพีเนี่ยนะ
ทีเด็ดครับ
ก้อนเอาบ่
เรียบร้อยครับเพื่อน ส้มตำ ปูนาดองครับหอมครับผมเดี๋ยวจะซิมครับ
แซ่บบ่ต้องซิมมื้อนี้
การซิมส้มตำครับเพื่อนมันต้องใช้มือจกครับนี่ครับนี่มือเขาอันนี้ล้างมือซะแล้วเนาะไอ้เป็นผู้ตำตำเองกินเองเนาะขออนุญาตครับ หยิบครับ หยิบจักโคกครับไม่ครับ มาบเขาให้ครับผม อื้อหือ สุดยอดครับเพื่อนๆแซ่บ อันนี้รับประกันครับครับตักไปเลยครับมันบริสุทธิ์ไอ้บัมเลยครับอื้อหือ ว้าว เรียบร้อยครับผม สำเร็จครับกับส้มตำอันนี้ครับและต้มไก่เนาะต้มไก่เป็นพัด นี่คือภาษาไทยเลยอื่นอัน ใบส้มปอนนะเด้อ
อ๋อมันหนักเวลามันสร้างเขาสร้างเป็นปอนด์สิบ่
ยื้อโมเมนต์ครับ
ฮะ
มัน หมายความว่าถ้ามัน เป็นว่าส้มปอนนี่ก็คือว่ามัน มันจะเป็นแป๊บปอนๆครับเป็นใบปอนๆแล้วใบมันนะครับผมใบมันมีลักษณะปอนๆเนาะ มันที่มีรสชาติส้มครับเนี่ยผักกะเขาเอิ้นส้มปล่อยนะครับผม
กลาง อ๋อใบส้มปล่อยอ๋อ
ใบส้มปล่อยนะครับผม
อันนี้เองเนี่ยเนาะ
หนึ่งบ้านเรามันเอิ้นส้มส้มปอน
ถามว่าปลาบ้อนนะภาคกลางเขาเอิ้นหยัง
ปลาบอนปลาบวน
เออ
ปลาบวนหรือปลาบอน
เออปลาบ้อนนะเขาเอิ้นหยังภาคกลางนะ
ภาคกลางนี้อันนี้อันนี้อันนี้ channel คิดว่านั่นจะเอิ้นว่า ปลากำลังแหวกว่าย ในสายน้ำนะครับผมยาวไปหน่อยครับผม
อ๋อ แต่ว่าผมคิดว่าปลาขึ้นมาหายใจแล้วก็มุดลงไปคือเก่า
ยื้อครับผมก็มีนี่ครับ อันนี้ก็คือกะเพรากะเพรา
อ๋อสิผัดกะเพราบ่
บอก กะเพรานี่ที่ใส่กับต้มไก่ครับผม
อ๋อ
เป็นสูตรของอันนินครับผม
เห็นบ่ครับ
จะได้ร้อนแรงแล้วอันนินก็นี่ครับ ใบบักเขียบครับ
เฮ้ยไปเทียบกับใส่ได้บ่
หรือ ใส่ได้ครับใบน้อยนานั่นแหละครับผม
เฮ้ยอีหลีนะ
ครับกินได้ครับใบเป็นใบอ่อนมันครับผมยอดมัน
ยังบ่เคยเห็นนะ
นะครับผม
ยังบ่เคยกิน
เลือดปุดๆมันจะชิมน้ำมันครับผมเพื่อนๆนะครับนี่นะครับผม เปล่าก่อนครับมันฮ้อนครับ สุดยอดไปเลยครับผมนัวรสชาตินัวพร้อมที่จะใส่ผัก และสิ่งที่จะใส่นะครับผมเพื่อนๆครับ เราต้องเอาส้มใส่ก่อนครับให้มันเปีย ส้มปอนครับ เอาใส่เป็นใบหีเลยครับผมครับหันบกินของกระเคียวออกเนาะนะครับผม เดี๋ยวออกนะครับ ผมบวกลงไปครับผม หลังจากนั้นครับผมไอ้นี่จะใส่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือกะเพรากะเพรานาครับ เพราะว่าอันนี้มาจากนาครับผม เด็ดใส่เอาบ่ต้องมีทีรีตองครับเพื่อนๆมีอย่างก็ใส่เราก็เด็ดไปเลยตามภาษาผู้ชายนะผู้ชายทำกับข้าวครับผม ต่อไปนี่ก็ใส่ครับ ใบบักแคบนะครับเพื่อนๆใบบักแคบ ใบน้อยนาภาษาไทยครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม นะครับผม เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเร่งไฟให้มันเดือดปุดๆครับผม
นี่ก็รอมันสุกเนาะ
รอมันสุกครับผมโอ้โหกินหอมกันเพื่อน จะให้โทรศัพท์ของอันเพื่อนๆนั้นมีปุ่ม ได้กินรับรับรสกินรับรสอย่างครับผมมันหอม ครับผมนะครับอันนี้จะยั่วๆอีกสักหนึ่งคำครับผมนี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ได้ตอนมันนะครับผมอันนี้ก็คือไตมันครับผม นี่ครับ ผสมกับน้ำครับผมมาครับผม มาบเขาให้เปล่ากันครับ
ฮ้อน ฮ้อนวะ
เออครับเออเออเออส่วนว้าว
เจ้าก็
ครับผม
เจ้าก็ใส่เหลียวโพดเนาะบ่เป่าก่อน
ครับ เดี๋ยวครับ นี่แค่เพื่อนเอง สัตว์เด็กครับ
เจ้ากินข้าวบ่แซ่บหลายมื้อแหละเพิ่น
เออ ว้ายยอดผม โอ้ยเก็บครับอันนี้นึกแล้วครับผมเพื่อน
เอาเราซดน้ำน้ำอีกดิ
นี่ครับผมอันนี้จะสดน้ำเพื่อนครับสูครับเป็นน้ำนัวครับ
แต่แต่แต่ว่าแต่ว่าเป่าก่อนเด้อ
ครับผม
สงสารลิ้น
นั่นอุ้ยครับผมเป็นครับนี่ครับ
เป่าก่อนแล้วก็ฮุบฮุบฮุบคือน้ำร้อนนะ
หนึ่งสองสาม
มันเข้ากำนะ อืม
สุดยอดผม เรียบร้อยครับแล้ว เปื่อยๆครับผมไก่อ่อนๆนี่ครับ ซุปปอดของกระเคี้ยวออกไปครับผม เนื้อตัดเนื้อไก่เนาะ หอมครับผมเพื่อนๆคือมาหอมก็เอาส้มปอนใส่มา มีความส้มในหม้อ ครับผม นี่ครับโอ้โห สดน้ำโกโก้ครับผม สูตรอ้ายนิน channel ครับ ยังแซ่บครับ จะเป็นเลย
เอาเลย
มา สดน้ำก่อนเลยขั้นแรกอะ ครับ โอ้แซ่บจัง
โอ้ ยังมาได้กินยังมาได้กินยังมาได้กิน
ว้า
ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบเนาะต้มต้มไก่ใส่ใบมะเขียบแล้วก็ส้มตำ ปูนาดองของเฮาครับกินกับผักบุ้งนาเนาะครับก่อนที่เราจะกินครับก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆครับข้าพญาจากหน่อยครับ
ครับ
ครับจวดครับผม เดี๋ยวเริ่มต้นที่ครับต้มไก่ครับ นี่ครับน่องมันครับผม
มาแล้วพอแล้วชิมแค่นี้แหละเอาไปใส่บัตรให้ผ่ามันเลย
อืม
แซ่บโพดบ่กล้ากิน
ผู้ใดก็ได้มาทายได้บ่ สิไปสิไปกิน
เอ้ ย
มามาเดี๋ยวเขา
เอาเล่นเอาเล่น
ครับมือกล้องมือกล้องมือกล้องมันก็บอกย้อครับ
จับให้เดี๋ยวเขาจับให้ เดี๋ยวเขาจับให้
ครับลิ้นส้มตำครับ นี่ครับ คือครับผม มันก็เอามือครับหมาบข้าวเหนียวครับ
ปูขาเอ้ยโมเมนต์ขาปู
มาครับผม หมาบก็ให้ อืม ครับผมเพชร อุ้ยน้ำส้มครับ ปูดองเฮา นี่ครับผม อืม
สุดยอด ครับ
ครับ
อ่าชิมชิมมา
นั่งบนน้ำครับเพื่อนๆ นี่ก็ได้อดสาเบิ่งเอาเด้อ
เป็นแฟลชแล้วมันมันงามอะ
ส้มตำแซ่บปะ
ส้มใช่ปะหอมเนาะ
หอมพูดวะ
หอมปูดองเนาะ น้ำนัวมัน น้ำนัวมันครับเพื่อนเอ๋ย
เอาผู้ใดนอนแล้วก็ขออภัยเด้อเฮ็ดให้ยาก
นัวครับ ครับ ผมส้มเป็นเผ็ด
เป่าได้เด้อเป่าได้เด้อ
ต้มไก่ฮ้อนๆครับสดน้ำครับ
ฮ้อนจังบอกเลย
มากครับให้ โอ้ยฮ้อนใช่ปะ โอ้หอมครับ ครับอีกสักหนึ่งคำครับ
เข้าเฟิร์มมานะครับ
มาบก็ให้ อืม
ข้าวเหนียวกันตอนแรกเนาะ วันนี้ก็กอซิล่าก็ได้มา ลองทาย ทายคลิปกับไอ้นินเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
ฝากฝากไอ้นินได้เลยครับ
ผม ผมไอนิน channel ครับ
ไอ้นิน channel เนาะ
ช่อง YouTube ครับผม
คนติดตามก็ขึ้นมาหลักหนึ่งแล้ว
ครับผม
หนึ่งหนึ่งคน
หนึ่งหมื่นดือครับ
ฮะ
หนึ่งคนบ่
เออ
ยือโมเมนต์ครับ
แต่ก็ซอยกันติดตามเนาะ
ครับประมาณ ซอยครับซอยติดตามก็ได้ติดตามก็ประมาณพันกว่าคนครับผม
ก็ซอยกันเบิ่งนะ
ซอยกันเบิ้งครับ
วิถีชีวิตการใช้ชีวิตของ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นมึงบักข้างหลังก่อนมันเอาอหย่างไปกินแล้วพุ่นนะ
เอาอื่นไปกินได้แต่อย่าเอาป้องนี้ไปกิน
ครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นตำ ส้มตำตำบักหุงครับตำบักหุงปูดอง
เห็นบ่
ปูนาดองเนาะ ครับอันนี้ตำเองครับผมอันนี้ channel ตำเองนะครับ
อืม เขาถาม
ครับ
ข้าวเหนียวจงเจริญ
นี่นะครับ ต้มมาต้อนรับ
อืม
น้องน้องเขาครับผมน้องน้องก็อดซิลล่าครับน้องเขามาเยี่ยมมายามอันนี้เนาะ
กอซิล่าครับ
ครับ
มาเนี่ยมาบ้านแห่นะ
อันนี้ก็เป็นซ่องน้อยๆครับผม ดีใจครับที่น้องก็อดซิลล่ามาเยี่ยมเยียนนะครับผม นะครับผมอย่าว่ากันเด้อ
อืม
ดูว่ะ
นะครับ พญาตตายหลาย
กล้าไปยังครับ
อ่าเบิ่งแต่สีเป็นแต่แซ่บขนาด
ข้าวเหนียวติดมือครับนี่ครับลุยสานของแท้ครับผม ข้าวเหนียวตอนติดมือนะครับเพื่อน
ข้าวเหนียวจงเจริญ
ผมช่องผมกับช่องกอซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญเนาะครับเนาะ เข้าไปติดตามกันเนาะ เฮ็ดเร็วๆบ่เฮ็ดเร็วๆเนาะอันนี้นะ
นี่
เฮ็ดไว
ตำเร็ว
อืมแต่ก็ใส่บ่ได้กะว่าอย่างเลยแต่บ่
บ่แล้ว
ออกมาแซ่บเลยอ่ะ
ไหนครับ อันนี้ตำมาทั้งชีวิตครับ ไงเงินตำบักฮุงครับ
อืม
กับคำข้าวแม่เนาะแม่ป้อนตำบักฮุงแต่น้อยหยือครับผม
นะครับ
เป็นมุงครับแต่ว่าตำมาแต่น้อยครับอันนี้ชอบตำส้มตำเนาะ จะทำเมนูอาหารทุกอย่าง ต้มไก่แซ่บใส่บักเขียบแซ่บครับ ครับนี่ครับแบบบักเขียบ
ผมขอสดสดพริกจากคำนะ
ครับอันนี้ก็จะกินใบบักเขียบครับโซครับมาครับมากเลย
โอเค
หอม เดี๋ยวครับผมครับ
ก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องบ่ว่าเป็นเป็นพี่น้องจังหวัดเลยแน่แล้วก็พี่น้องทางภาคอีสานทุกจังหวัดภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง ก็สามารถติดตามและเบิ่งคลิปดีๆคลิปที่ว่าพี่น้องบ่เคยเห็น นะครับว่าอาหารเขากินกันเป็นอยู่เป็นจังได วิถีชีวิตอยู่แบบใดนะครับผม อีหยังแปลกๆนะครับพี่น้องอยากให้กินอีหยังก็คอมเมนต์กันมาด้วยครับเด้อขอบคุณหลายเด้อที่ติดตามไอ้นิน channel เนาะแล้วก็กอซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญพ้อกันใหม่
อันนี้ channel ครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย